สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้มาฟังเจ๊ดำปิดคลิปให้เนาะค่ะเนาะว่าเลขของผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะของพระอาจารย์ ผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะว่ามีจักสำนักที่เข้าเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือของน้องฝ่ายเนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเป็นของน้องฝ่ายเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวมาฟังเจ๊ดำเบิ่งว่ามีสำนักวัดสายใดแน่ที่เข้าค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเดี๋ยวไปฟังเจ๊ดำเบิ่งว่า ของสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะ ของพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเข้าแน่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวัดสายป่าเนาะค่ะเนาะเป็นเลขนิมิตของเพิ่นค่ะ เข้าเต็มเต็มเจ็ดสามแปดค่ะ ผู้ใดได้ก็ก็สิเป็นโต๊ดเนาะค่ะ ออกเป็นสามตัวโต๊ดสำหรับวัดสายป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ วัดสายป่านี่งวดหน้าเจ๊ดำสิไปติดตามอีกเนาะค่ะเนาะค่ะว่าสิไปถามแนวทางปู่วัดสายป่าเพิ่นสิให้ตัวใดค่ะ ของเพิ่นมาเจ็ดสามแปดนะคะ เป็นสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ เป็นโต๊ดค่ะล่างวิ่งหาเจ็ดบนค่ะ เป็นวัดสายป่าเนาะค่ะ ปู่วัดสายป่าอยู่อุดรเฮานี่ละค่ะ เดี๋ยวเจ๊ดำกับพี่บ่าวสิไปติดตามปู่ให้อีกเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ค่ะ ของเพิ่นเป็นเจ็ดสามแปดนะคะ วิ่งเจ็ดบนค่ะก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเจ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดสายวิ่งก็จะได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของวัดปู่สายป่านะคะเจ็ดสามแปดเป็นตัวโต๊ดเนาะค่ะ ต่อไปก็เป็นขันน้ำมนต์ค่ะ เป็นขันน้ำมนต์เต็มเต็มเลยเจ็ดสามแปดเป็นตัวโต๊ดนะคะ เลขขันน้ำมนต์เสือกผูกข้อตายนะคะค่ะงวดนี้ก็ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะงวดนี้เจ๊ดำกับพี่บ่าวก็จะไปติดตามต้นโพใหญ่ไปขอโชคขอลาภต้นโพใหญ่เนาะค่ะต้นโพใหญ่ที่มีคนผูกข้อตายเนาะค่ะ แต่จะเป็นในรูปแบบใดเนาะค่ะ แนวทางสิเป็นแนวรูปแบบใดเดี๋ยวเจ๊ดำกับพี่บ่าวก็จะไปติดตามอีกให้ค่ะเจ็ดสามแปดเป็นเลขขันน้ำมนต์ต้นโพใหญ่กับเสือกผูกข้อตายเนาะค่ะเบามาแล้วก็แอดกับคนลูกค่ะ ไปกันสองคนกับพี่บ่าวค่ะ เดี๋ยวแอดสิไปตามให้อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับต้นโพใหญ่ต้นโพนั่นอายุกะอู้หลายร้อยปีอยู่ค่ะ เป็นวัดเก่าภูมิเพิ่นเป็นวัดเก่าเนาะค่ะ ค่ะมีคนไปผูกต้นไออยู่ต้นโพผูกข้อตายใส่ต้นโพเนาะค่ะ เพิ่นกับบ่มีผู้ใดดูแลก็เป็นวัดห่างไปเลยเนาะค่ะเนาะเจ็ดสามแปดเป็นเข่าตัวโตดเนาะค่ะ แล้วก็ปู่เวทเป็นขันน้ำมนต์ปู่เวทค่ะ ปู่เวทนี่เพิ่นสิทำสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาดูดวงทุกวันอังคารเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะเฮ็ดนำปู่ได้เนาะค่ะผู้ใดดวงบ่ดี ดวงบ่ดีอยากรู้ดวงชะตาปีนี้เป็นจังไดกะไปวัดปู่เวทได้เนาะค่ะ เลขขันน้ำมนต์ปู่เวทแปดสามเจ็ดค่ะสำหรับผู้เล่นก็สิตัดเล่นก็อาจจะได้เนาะค่ะเนาะค่ะเป็นเข้าเป็นสามตัวโตดค่ะเดี๋ยวงวดนี้กับเจดำกับพี่บ่าวก็สิไปติดตามอีกรอบนึงคือกันค่ะรอบนี้มาย้ำให้อีกให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านฟังเนาะค่ะเนาะค่ะส่วนพี่บ่าวเมืองใต้ฝันว่าได้ยิงผีผีตายเนาะค่ะผีกัดขาตายผีกัดขาสามตัวศูนย์ค่ะหลายซักปืนยิงว่าจันค่ะเพิ่นละมักสามแปดเนาะค่ะสามแปดห้าเจ็ดบ่ได้ตัดสามเจ็ดให้เราเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเข่าหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับสายตัดค่ะส่วนพี่บ่าวเพิ่นก็ได้สามตัวตัวเต็มๆแล้วค่ะเพิ่นมักแห้งหลายสามเจ็ดนี่เป็นทั้งบนทั้งล่างค่ะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเดี๋ยวรอติดตามความฝันพี่บ่าวอีกว่างวดนี้พี่บ่าวแกสิฝันบอเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้เป็นของความฝันเจดำค่ะของเจดำนี่สิมักหาสามเนาะค่ะไอ้ลูกไผ่มักเจ็ดสามตัวก็บ่รู้สิเอาตัวใดใส่ก็เลยเอาเจ็ดใส่เป็นเจ็ดห้าสามค่ะเจดำก็เลยเน้นเลขเจ็ดห้าสามของลูกสะใภ้เนาะค่ะเนาะค่ะความฝันเจดำโดนๆจังสิจำได้เทื่อนึงค่ะงวดนี้ก็รอเบิ่งว่าเจดำสิฝันอีกบ่เนาะค่ะติดตามอีกรอบนึงสำหรับความฝันเนาะค่ะความฝันพี่บ่าวเมืองใต้กับเจดำเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ก็พลาดนิดนึงแต่สิไปได้เลขวิ่งกับเลขลูกสะใภ้หลายเนาะค่ะอันนี้เป็นของน้องฝ้ายค่ะน้องฝ้ายฝันต่องวดเนาะค่ะไปหลังจากที่ไปไหว้ปู่อยู่คำชะโนดแกก็กลับมาบ้านมาฝันมาฝันว่าปู่มาบอกว่ากลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วอย่าไปไสเด้อลูกบ้านเลขที่ที่ย่าเพิ่นมาซื้ออยู่นี่ก็คือสองเก้าเจ็ดค่ะแต่ส่วนตัวน้องฝ้ายนะชอบชอบเลขเจ็ดค่ะเป็นชอบเลขเจ็ดนะคะส่วนเลขความฝันน้องฝ้ายฝันว่าได้อุ้มแต่เด็กหน่อยสองมือสามมือเว้าให้แต่ย่าฟังค่ะ มื้อสุดท้ายแกฝันว่าได้เด็กน้อยมานอนเฮี้ยงกันสี่คน แต่แกบ่มักเลขสี่ แกเลยให้เอาสาม แต่ส่วนตัวนะชอบเลขเจ็ดอยู่แล้ว ก็เลยใส่เจ็ดสามนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับน้องฝ้ายแม่ลูกอ่อนมีเซนส์เป็นงวดที่หกนะคะ เป็นงวดที่หกของน้องฝ้ายที่เข้ามาแล้วยังไม่หลุดหกงวดนะคะ ส่วนน้องบุกลินกำข้าวสารกับเขามาแล้วสามงวด ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดรอติดตามน้องบุกลิน เอฟ ซี น้องบุกลิม เตรียมรุ่นเด้อค่ะ งวดนี้ ค่ะ เตรียมรุ่นงวดนี้นะคะ ก็จะให้กำอีกรอบนึงค่ะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ค่ะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักก็ตามคัดกะผ่าน นี่ก็เป็นแนวทางของน้องฝ้าย แล้วกับมื้ออื่นพรุ่งนี้เจดำว่าจะพาน้องฝ้ายไปคำชะโนดเนาะค่ะ แกได้บุญปูไว้ ว่าเลขงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี น้องฝ้ายถูก เลขน้องฝ้ายเนาะค่ะก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะค่ะเนาะสำหรับบอกปู่บอกย่าไว้ก็คือเข้าเจ็ดสามตรงๆบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับน้องฝ้ายมื้ออื่นก็เลยสิไปไหว้ปู่อยู่คำชะโนดค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็สิให้ขอโชคจากปู่ต่องวดกันเลยกับน้องฝ้ายเนาะค่ะ ผู้ใด เอฟ ซี รอติดตามน้องฝ้ายกับน้องบุกลินค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะคะ ค่ะเดี๋ยวงวด ต่องวดของน้องฝ้ายก็จะเป็นงวดที่เจ็ดเนาะค่ะ งวดที่เจ็ดหกงวดเข้ามาแล้วยังไม่ทันหลุดนะคะ งวดนี้เฮามารอเบิ่งว่าน้องฝ้ายเพิ่นสิชอบเลขตัวใดจะเน้นเลขตัวใดความฝันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ หรือว่าจะฝันบ่สิมีเลขที่ชอบบ่แต่ที่แน่ๆงวดนี้จะให้น้องบุกลินเป็นคนกำข้าวสารนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดรอก็รอลุ้นได้เลยค่ะ งวดนี้
วันพระใหญ่นะครับผม
เป็นวันพระนะคะก็อาจจะเป็นวันพระค่ะ
ใช้กรรมวันพระ
แต่ว่าบ่รู้ว่าจะ พระใดเท่านั้นเนาะค่ะรอติดตามเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้า ให้น้องบุกลินกำมือใดก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ส่วนตัวน้องบุกลินก็เข้ามาแล้วสามงวดนะคะกำสามงวดก็เข้าสามงวดค่ะ ส่วนของน้องฝ้ายก็ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด มืออื่นสิพาแกไปคำชะโนดเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภจากปู่จากย่าอยู่คำชะโนดเฮานี่ ค่ะ ผู้ใด มักกะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องไงเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สรุปยอดจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ